ผมนี่ครับเป็นลูกแม่ค้านะครับ ของจริงเลยนะครับก็ เรียนจบนะครับ เงินเดือน เฉพาะจ้างมาเงินเดือน 2,830 บาทนะครับ มาเป็นฝ่ายศิลป์ให้กับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเล่นเป็นตัวประกอบนะครับ ได้300 บาท ได้500 บาทนะครับรายการเวทีทองไปครั้งที่สองเขาขึ้นค่าตัวให้750 บาท แล้วก็ มีคนชวนไปเป็นปริศนาในรายการ ชิงร้อยชิงล้านนะครับยุคแรกได้ 1,500 บาท ดีใจมากเลยครับรู้สึกชีวิตเปลี่ยนที่ตัวเองทำเงินได้วันละ 1,500 บาท จนวันหนึ่งนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งครับชวนไปอยู่รายการยุทธการขยับเมือง ช่วงนั้นชีวิตเปลี่ยนไปเลยครับดีใจมากๆชีวิตเปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มานั่งอยู่อย่างนี้นะครับมีคน ซื้อบัตรมาดูเราคนเดียวนะครับ ผมชื่นใจจังเลยครับขอเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ตลอดชีวิตเลยครับ ผมไม่ทราบว่าจะได้มาเล่นเดี่ยวอีกครั้งเมื่อไหร่เพราะว่าใจจริงก็คงคิดไว้5 ปีเป็นนู่นเลยนะครับก็ไม่รู้ตอนนั้นจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมบอกว่ากูไม่เกี่ยวกับมึงนี่ แต่ท่านผู้ชมผมอยากจะบอกความรู้สึกจริงๆนะครับ ไม่มีใครได้มานั่งมีโอกาสนั่งฝั่งนี้นะครับมันรู้สึกดีมากๆเลยครับเวลาพูดอะไรไปแล้วเห็นตาท่านยิ้มเห็นท่านหัวเราะนะครับ มันเป็นความสุขของ comedy ทั่วโลกเลยนะครับที่ แล้วมันไม่อยากจะลงจากเวทีหรอกครับ เพราะว่าลงจากเวทีไปมันก็ไปอยู่ในห้องคนเดียวนะครับซึ่งเสียงปรบมือเมื่อกี้เนี่ยมันจะหายไปหมดเลย ที่นี่เหมือนเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับที่ comedy ทั้งหลายอยากจะมายืนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับ
มีเสียงหัวเราะมีทั้งรอยยิ้มทั้งแยะและของขวัญ มีฉันมีเธอมีเขาทุกโมงยาม มันล้อมชีวิตให้เคล้าให้คลืนให้คึกให้โครมครามแต่ฉันยังถามตัวเองทุกที มันเหงามันง้อยบ้างไหมมาใช้ชีวิตแค่ลำพัง มาฟังตัวเองอย่างนี้ ทั้งที่แสงที่สีและเสียงสถานด้วยดนตรี แต่ฉันมันดูเดียวดายแต่มีอีกคนที่เป็นเพื่อนกัน ทุกวันยังคอยเฝ้าตามฉันมา เหงาเมื่อไร ต้องโผล่มาหาทักทายไม่มีเว้น ได้พูดได้คุยกอดคอเหมือนเดิมเหมือนมาเติมตัวตนที่เราเคยเป็น เพื่อนคนนี้ ไม่มีใครเห็นเพราะเขาคือความเงียบงัน